สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะ อยู่ในเกต กำลังจะไป Hokkaido นะครับ นี่มิงจัง
ภาษาญี่ปุ่นพูดสวัสดีว่าไง
ตอนนี้ตอนมืดแล้ว เวลาพูดสวัสดีภาษาญี่ปุ่นก็ต้องพูดว่าโคมบังวา
คมบังวา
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 เที่ยวนี้เราจะไปด้วยสายการบิน Japan Airlines นะครับ
แจวแจวเรือ
แจวเรือใช่ ทริปนี้เดี๋ยวกำลังจะไป Snowboard เลยนะ คือไป Hokkaido ทริปนี้ประมาณสักสิบ สิบสี่ สิบห้าวันนะ ไป Snowboard สิบสองวัน <laughs> มิงจังว่าไง เก่งแน่นอน รอบนี้ต้องเก่งแล้วนะ เดี๋ยวพาไปให้คุณครูสอนนะ
นี่ the best มีการโชว์นิ้วด้วย
โชว์นิ้ว
นี่
นี่อันนี้ก็มีมา
<laughs>
อันนี้มิงจังบอกว่าราคามันถูกกว่าข้างนอกนะ
ใช่
เป็น item ที่จำเป็นสำหรับไปเล่น Snowboard เหรอ
ใช่ถ้าเล่นแล้วปวดอะ
แผ่นบรรเทาปวด
นี่มันแบบหายภายในข้ามวัน
ล่ะ
ใช่
นี่คือสุดยอดไปเลยใช่ไหม
สุดยอดเลยอะ
<laughs>
The best เลยอะ ไอเทมลับเลยแหละ
โอเค ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้วครับผม
แผ่น นี่เห็นคนเกาหลีก็ซื้อเนาะ
ใช่
เออ แล้วเขาก็ซื้อแล้วเขาก็ชูมาเขาบอกคินชานะ
แปลว่าอะไร
ไม่เป็นไร นี่นะครับ อันนี้เป็นเราของ K-Bank ใช้ point เข้าได้ แลก point บัตรเครดิตมา
แลกพอยต์
ใช่ เป็นของ K-Bank ข้างในก็มีที่นั่งแบบว่าเดี่ยวๆ อยู่
นั่งได้คนเดียว
ใช่ แล้วก็แบบนี้มีสามแถวนะ เป็น private zone แพ็กเกจเริ่มต้นใช้หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่นะ หนึ่งพันสามร้อย point ป่ะ แล้วมาแลกได้ของในตู้นี้สอง สองอันนะ
อ๋อมีกิน cup noodle ด้วย
มีคูปองอยู่สองอัน
อ๋อ
เอาน้ำเปล่า ตึงตึง แล้วก็ถัดไป โอเค อันนี้กาแฟนะ ก็ใช้ point ได้เหมือนกัน นี่ กดกาแฟได้เองเลย น้ำแข็งก็เอาได้เองเหมือนกัน น้ำแข็งฟรี นี่เครื่องแลกตังค์ และนี่คืออาหารมื้อ สี่ทุ่มยี่สิบสาม มาม่า ใช่ไหมมิงจัง รอบนี้เรามากับสายการบิน Japan Airlines นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บินตรงนะ ก็ต้องขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพสุวรรณภูมิเนี่ยไปลง Osaka ก่อน แล้วหลังจาก Osaka เนี่ยต้องไปรับกระเป๋าออกมา แล้วค่อยเอามา drop ที่ฝั่งสนามบินที่เป็น domestic เนาะ ต่อจาก Osaka คันไซอ่ะไปที่ชิโตเซะอาจจะมีเวลาช่วงคันไซนิดหน่อย ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเรามีเวลาทำอะไรไหม แล้ววิธีการเปลี่ยนเครื่องแบบเนี้ยที่เป็นแบบว่ากรุงเทพไป Osaka แล้วก็ Osaka ไปชิโตเซะข้างในเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวต้องลองไปติดตามกัน
A few moments later.
ตอนนี้ก็ถึงคันไซแล้วนะครับ Osaka เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อเครื่อง แต่ว่าต้องไปรับกระเป๋าก่อนนะ ตอนนี้ง่วงนอนมากเลย เครื่องแทบจะไม่ได้นอน ไปรับกระเป๋าก่อน รับกระเป๋าแล้วก็เอาไป drop แล้วก็ไปขึ้น domestic ไปชิโตเซะ airport นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ Domestic Terminal นะครับ เดี๋ยวต้องเป็น Domestic Departure นะ นี่ฉันขึ้นลิฟต์ไป นี่นะครับ ของเราบ่ายสามสามสิบห้า ไปชิโตเซะนะ แล้วก็มา drop baggage ได้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ drop baggage นะ ตอนนี้เวลาแปดโมงห้าสิบสี่นะ ก็คือ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอากระเป๋ามา drop ตรงนี้แล้วก็ ขึ้นเครื่องอีกทีบ่ายสามกว่าๆนะ boarding time boarding time บ่ายสามยี่สิบห้าบ่ายสามยี่สิบห้าก็ยังไม่ต้องรีบเข้าไป เรากำลังลมแรงลมแรงม้าเปิดม้าเปิด ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินเล่นตลาด เฮ้ยแต่ฝนตกอ่ะ เดินเดินเล่นได้เหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าเมืองไปหาข้าวกินแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาเหลือเยอะ ไปหาเดินเล่นดีกว่า อยู่ในสนามบินก็น่าเบื่อเนาะ เดี๋ยวนั่งรถไฟไปชั่วโมงหนึ่ง สักประมาณเที่ยงก็เดี๋ยวกลับมา ตอนนี้แค่เวลาเก้าโมงต้นๆเอง ไปเจอกันที่ตลาดดงทงบุรีเลย มา recharge นะครับ เริ่มหน้าแรกก่อน หน้าแรกคือกดภาษาอังกฤษ แล้วก็กดอันนี้เช็ค แล้วก็เอาการ์ดไปวาง วางเสร็จมันจะขึ้นแล้วก็เขาบอกว่าอย่าเอาบัตรออกนะ ระวังชาร์จ ก็สามพัน ใส่แบงค์หมื่นไปตรงนี้ก็ได้
แบงค์หมื่น
ก็เลือกเลือกก่อนว่าไม่เอาไปเสร็จ เอาแบบแบงค์สามพันล่ะใส่ทีละใบไปตรงนี้ อ่ารอรอรอ
อืม
อ่าเรียบร้อยไปซุยกะคือ ถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆอ่ะเมื่อกี้มาแตะที่เครื่องแล้วมันก็อ่านไม่ได้นะเราต้องไปให้เจ้าหน้าที่ที่สถานี เจ อาร์ นะ จัดการก่อน หนาวเหรอใส่หัว
空港急行難波行きです。次は
ตอนนี้ถึงที่นัมบะแล้วนะครับ ชั่วโมงหนึ่งเลย ไม่ได้ บีลองนี่บีลองนี่
เลี้ยวออกมาเลย
This is cannot exist. そのまま行ってください。どうぞ。あ、そのまま行ってください。ฟังไม่ออก อะไรอิเตกุดาไซ มันใหญ่เหมือนกันนะไม่ได้มานาน Osaka นะ นี่คือสถานีนัมบะมีสี่ชั้นห้าชั้นเลยมั้ง
มันต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ไปดูป้ายกูริโกะป๊อกกี้ก่อนนะ
อ๋อโอเค
ตรงนี้เป็นป้ายกูริโกะป๊อกกี้นะครับ <laughs> มาต่อเครื่องก็มาเช็คอินก่อนเลย
ทางนี้
ป้ายกูริโกะป๊อกกี้ คนก็จะมา ยืนทำท่ากูริโกะป๊อกกี้กันนะ อันนี้เป็นซอยที่จะมีร้าน ร้านอะไรนะ อันนี้เรียกว่าเกี๊ยวซ่า คือร้านแต่ละร้านไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยอะดูแค่รูปปั้นข้างบน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร mock up นะข้างบนว่ามันเป็นร้านอะไร นี่ร้านนี้ขายนกไม่ใช่ขายยาอันนี้ทาโกยากิ เจ๊ทาโกยากิ ตอนนี้ก็จะมีกาชาปอง
จำได้ว่าเขาอยู่แถว
เขาอยู่นู้น ไม่น่าเจ๊งง่ายตอนนี้เรากำลังหาร้านซูชิกินนะ คิดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้านะครับทาโกยากิอีกร้านหนึ่ง ขายดีเลยนะร้านนี้ นี่
いらっしゃいませ。
二人です。よんばん。はい。กินได้เลย อันนี้ก็หยิบกินได้เลย เอาอะไรไหม นี่ ชาเขียว เข้าไป พอยัง
อ๋อ
พอละ
อ๋อโอ้
อ๋อ มาแล้วเอามา อืมอย่างร้อนเลย
อันไหนละจ๊ะ จ๊ะ
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ปะ
ไหนขอดูหน่อย อ๋อ นี่โชยุ ครับ อืม อันนี้กุ้ง อืม มันปู อืม อร่อย อร่อย อันนี้อูนิ
ไม่จิ้มมันหวานมาก ไม่รู้แต่จะไม่รู้รสชาติมัน
อืม หวาน
ใช่มันหวานมาก
すみません。お会計お願いします。
โอเคで
はい。ออกมาแล้ว ได้เวลากลับไปสนามบินแล้วนะครับ ในซอยตลาดมันคนเยอะนะ ก็เดินข้างนอกกว้างกว่า เดินกลับไปสถานีเดิม นั่นใกล้นัมบะ station นะ อันนี้นะครับ เที่ยงยี่สิบสามเราจะไปสนามบิน เลขหก ไปชานชาลาที่หก มีรูปเครื่องบินอยู่ แล้วก็บอกว่าเป็นเที่ยวกี่โมง ไปหาที่ว่างนั่งได้เลย ยังไม่ต้องรีบเข้า เพราะว่ามันได้อีก หกนาที
A few moments later.
มาถึงเทินไซแล้ว <laughs> นั่งรถไปชั่วโมงหนึ่งกลับชั่วโมงหนึ่ง โอเคเลย ไปเดิน ดงโทบุริแล้วก็ไปกินซูชิ
ครับ
<laughs> อยู่ในสนามบินนอนดีกว่า
ไปอยู่ในเรานอนดีกว่า
นอนดีกว่า จริง อันนี้ก็คือ ทำเพื่อ เอาคอนเทนต์นะ
ทำเพื่อจะ
<laughs> เข้าเกต สุดนู่นเลย
อืม
ใน gate domestic ก็มีร้านขายขนมนะ นี่ โดเรยากิหรือเปล่า แล้วก็นี่เป็นร้านข้าว เดี๋ยวค่อยไปกินที่ Hokkaido ทีเดียวแล้วเรา นี่มีน้ำเก๊กฮวยมีฟองด้วย
เค้กห้อยมีฟองจ้า
ลอสันในนี้ก็มี ตอนนี้ก็ถึงชิโตเซะแล้วนะครับ ห้าโมงสามสิบสี่พอดี เอาไปรถบัส เดี๋ยวต้องถามเขา I would like to go to Susukino. Yes, ฟุตลิ
駒内駅まで。
ได้มาแล้ว ตั๋วรถบัส
แบบนี้เหรอ
ใช่ เลขสิบสี่ ซื้อตั๋วมาแล้วก็ต้องมาต่อคิวดิ ดูคิวนี้ แล้วแบบมีแค่เสื้อกันหนาวข้างในไม่ได้ใส่ฮีทเทคไม่ได้ใส่อะไรเลย โอ้ย หนาวมาก ตอนนี้กี่องศาดูนาฬิกากัน ลบสี่ ตอนนี้ลบสี่นะครับ มีควันออกปากเลย ขึ้นรถบัสมาแล้วนะครับ ชุดไม่พร้อม เกือบจะหนาวไม่รอดหูเหอ เจ็บหมดเลย เขาเอากระเป๋าใส่ใต้รถให้ แล้วก็มีป้ายบอก มีป้ายบอกนะว่า ไป ถึงสถานีไหนแล้ว กำลังรอ นิโมสึ
รอเป๋า
ใช่
A few moments later.
มาถึงก็ เป็นห้องประมาณนี้ มีวิวไหม โอ้ สูงนะเนี่ย วิวสูงมากเลย ชั้นสิบเอ็ดนะครับ ห้องน้ำก็ทั่วไปมีอ่างแช่ตัวนิดนึง ถึงสักทีนะครับ ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ